สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าเปิดอาชีพที่เหมาะสมกับคุณนะคะ วันนี้จะเป็น Pick a Card หัวข้อสนุกๆนะคะ ก็มาดูกันได้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ อาชีพที่เหมาะกับคุณนะคะ แม่หมอมองว่าเป็นในเรื่องของอ่าเงินเงินทองทองนะคะ เกี่ยวกับนักบัญชี นักลงทุน นักธุรกิจนะคะ ซึ่งคุณเหมาะสมที่จะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ธุรกิจที่มันใหญ่โตมากนะคะ เป็นธุรกิจขนาดเล็กถึงกับขนาดกลางนะคะ มีรายได้หมุนเวียนในบัญชีตัวเองเนี่ยประมาณหนึ่งนะคะ แต่คือไม่ได้แบบโอเวอร์มากนะคะ แต่คือมีใช้จ่ายไม่ขัดสนแน่นอนค่ะ แล้วก็งานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือแม้กระทั่งเป็นเกษตรกรก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพนักงานประจำก็โอเคเหมือนกัน เพราะว่าเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของอ่าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คนกองนี้ต้องบอกไว้เลยว่าไม่เหมาะที่จะทำงานคนเดียว สาเหตุที่แม่หมอพูดแบบนี้เพราะอะไร คือคุณเป็นคนที่สามารถทำงานหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันนะคะ แต่ต้องบริหารจัดการให้ดีด้วยนะคะ แต่แม่หมอก็มองว่าคุณน่ะยังไม่สามารถจัดการเวลาของตัวเองได้ดีเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่ามันขึ้น Five of Swords ขึ้นนะคะ คุณต้องแบบคือมันงานมันล้นมือมันทำไม่ทันนะคะ เพราะว่าคุณยังบริหารจัดการเวลาได้ไม่ดีพอ ดังนั้นจะต้องมีหุ้นส่วนนะคะ ในการทำงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่คุณจะต้องมีหุ้นส่วนอย่างน้อยหนึ่งคนนะคะ ซึ่งหุ้นส่วนในที่นี้เนี่ยมองว่าเป็นคนรักของคุณมากกว่า หรือถ้าไม่ใช่เป็นคนรักก็เป็นคนในครอบครัวหรือคนที่ไว้ใจกันได้จริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเลือกคนอื่นที่ไม่ใช่ลักษณะอย่างที่แม่หมอกล่าวมาเนี่ย มีโอกาสโดนโกงสูงมากๆ แต่ถ้าคุณเลือกคนลักษณะที่แม่หมอพูดมาเนี่ย คุณจะได้แรง support ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วการงานของคุณจะราบรื่นดีมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยต่างฝ่ายต่างจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ทำให้งานของคุณหรือว่าธุรกิจที่คุณทำร่วมกันเนี่ยมันเติบโตอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็เติบโตอย่างมีระดับด้วยนะคะ และแม่หมอมองว่าคุณอะเป็นคนที่มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น เพื่อจะทำเป้าหมายให้สำเร็จให้ได้ นั่นแปลว่าหลายๆคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งอะค่ะ คุณเป็นคนมีฝันนะ ซึ่งโอเคทุกคนมีฝันหมดนั่นแหละ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ถ้าตัวเองมีฝันแล้วเนี่ย ตัวเองจะตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองฝันให้สำเร็จให้ได้ โดยไม่สนว่าข้างหน้าจะต้องพบเจอขวากหนามอะไรมากมายเท่าไหร่ก็ตามนะคะ แต่คุณต้องการที่จะ บรรลุเป้าหมายของตัวเองให้ได้นะคะ คุณจึงมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจทำสิ่งสิ่งนั้น เพื่อให้ตัวเองได้ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งแม่หมอมองว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สาม ใบนะคะ A Personal Issue Reaches Resolution นะคะ ปัญหาส่วนตัวมาถึงการแก้ไข ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องจัดการกับปัญหาครอบครัวหรือปัญหาส่วนตัวที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่มีอะไรต้องกังวล ไพ่ได้ส่งสัญญาณว่าความท้าทายของปัญหากำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว ไพ่ Oracle ใบที่สองนะคะ Confidence is your key to success ความมั่นใจคือกุญแจสู่ความสำเร็จของคุณ ไพ่ใบนี้คือลางบอกเหตุที่ดีในการเริ่มต้นใหม่แห่งความสำเร็จนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่คิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำสามารถลงมือทำได้เลยนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เจอหุ้นส่วนของชีวิตเนี่ยคุณก็ทำคนเดียวไปก่อน โดยทำทีละเล็กทีละน้อย อย่าทำเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณน่ะจะไม่มีเวลาจัดการนะคะ แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างพังไม่เป็นท่านั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle ใบที่สามนะคะ You and your loved ones are safe นะคะ คุณและคนที่คุณรักจะปลอดภัย มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตและครอบครัวของคุณ ไพ่ใบนี้ส่งข้อความถึงคุณว่าหากคุณละเลยครอบครัว ถึงเวลาแล้วที่คุณควรกลับไปสานสัมพันธ์กับพวกเขาอีกครั้งนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ โฟกัสกับเรื่องงานเป็นหลักนะคะ หรือว่ากำลังมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างมากเนี่ย บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเผลอละเลยครอบครัวไปก็มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าทำงานจนไม่มีเวลาให้ใครเลยนะคะ คุณต้องรู้จัก balance เวลาของตัวเองกับครอบครัวนะคะ ให้มัน balance กันนะคะ และชีวิตจะไปได้อย่างราบรื่นเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing for fresh start นะคะ พรสำหรับการเริ่มต้นใหม่ โอ้โห กองเนี้ยคือดีมาก คือขนาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะยังอวยพรให้มันมีการเริ่มต้นใหม่ที่มันดีกว่าเดิมให้คุณจริงๆ แสดงว่าใครเนี่ยที่ยังมีความทุกข์อยู่ หรือรู้สึกว่ามันเศร้าจริงๆนะคะ กับอาชีพของตัวเอง ไม่เป็นไร ลองทำตามที่ไพ่ได้ไกด์ไปนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แม่หมอเชื่ออย่างนั้น เพราะว่าขนาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ยังอวยพรในการเริ่มต้นใหม่ของคุณเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หากล้มก็ต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะคะ มันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของคนเราแน่นอนนะคะ แม่หมอเชื่ออย่างนั้น และมั่นใจเหลือเกินว่าคุณทำได้จริงๆ เพราะคุณคือนักสู้และนักฝ่าฟันอุปสรรคนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าเปิดอาชีพที่เหมาะกับคุณกันนะคะ ใน Pick a Card นี้เราจะเป็น Pick a Card หัวข้อสนุกๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองนะคะ อาชีพที่เหมาะสำหรับคุณนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่เหมาะกับการพูดนะคะ การเจรจา การต่อรองนะคะ แล้วก็พวกงานออนไลน์ทุกรูปแบบเลยนะคะ หรือว่างานที่ต้องใช้การติดต่อสื่อสาร เช่น พิธีกร นักข่าว ยูทูบเบอร์นะคะ แอร์สจ๊วต การขนส่งนะคะ ที่บอกว่าเป็นแอร์กับสจ๊วตหรือว่าการขนส่งเนี่ย เพราะว่า คุณเหมาะกับงานที่จะต้องไม่อยู่กับที่อะค่ะ ต้องมีการเปลี่ยนสถานที่บ่อยๆอะค่ะ ก็เลยกล่าวถึงพวกแอร์สจ๊วตหรือว่าการขนส่งมานั่นเองนะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของนักธุรกิจนะคะ หรือว่าเป็นทนายความ หรือว่าเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำอาชีพเหล่านี้ คุณจะได้รับผลสำเร็จจากความทุ่มเทพยายามทำอาชีพเหล่านี้มาตลอดนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ และคุณก็จะได้รับชัยชนะกลับมาด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวล จะต้องเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามครรลองคองธรรมและตามศีลธรรมนั่นเองนะคะ เนี่ยแล้วก็พวก ไอ ที พวกเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็เหมาะกับคุณมากๆนะคะสำหรับสายข้าราชการกองนี้ก็เหมาะเช่นกันนะคะ โอ้โห กองนี้ถือว่าเป็นเป็นกองที่มีความสามารถหลากหลายด้านจริงๆนะคะ สามารถทำงานได้แทบจะทุกสายเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานอยู่ในสายงานอย่างที่แม่หมอได้กล่าวมานะคะ เร็วๆนี้จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในส่วนของธุรกิจนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอย่างแน่นอนนะคะ และมองว่าตัวคุณเองอ่ะสามารถเป็นแรงนำให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะ เพราะว่าเอ่อคือกองเนี่ยจะเหมือนมีความเป็นไอดอลอยู่ไกลๆเหมือนกันนะคะ เหมือนแบบคนอื่นเห็นคุณแล้วรู้สึกชอบอยากให้เป็นแบบอย่างในชีวิตเขาอะค่ะ แม่หมอมองว่าคนกองเนี้ย เวลาที่ จะทำอะไรสักอย่างนึงจะเป็นคนที่ทุ่มเท พยายามแล้วก็อดทนนะคะ เพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มีประสิทธิภาพกับงานนั้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คุณจะมีกำไรดีมากๆนะคะ คนกองนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นในส่วนของข้าราชการนะคะ จะต้องเป็นข้าราชการที่มียศใหญ่ๆ เงินเดือนสูงๆนะคะ หรือถ้าเกิดใครเป็นพนักงานประจำหรือว่าพวกเซลล์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงมาก เขาเรียกว่ากองเนี้ยเหมือนพูดจาเป็นเงินเป็นทองอย่างเงี้ยค่ะ ใช้คำพูดหากินได้เลยนะคะ คนกองนี้ แต่ขอเตือนว่าใช้ไปในทางที่ถูกที่ควรนะคะ ถ้าคุณใช้ไปในทางที่ผิด ผลกรรมนั้นก็จะสนองเข้าที่คุณอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ อ้อ แล้วอีกเรื่องนึง คือคนกองนี้สามารถทำงานกับชาวต่างชาติได้ดีนะ บางคนถ้ามีความสามารถในเรื่องของภาษาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำงานกับชาวต่างชาติได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะชอบในลักษณะการทำงานของคุณนะ อย่างที่บอกเพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำทุ่มเท พยายามแล้วก็อดทนที่สำคัญคือรู้จักที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ให้ทันสมัยให้เหมาะกับงานอีกด้วยนะคะ อาจจะเป็นพวกทำงานเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติหรือว่าทำงานอยู่ที่ต่างประเทศก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Confidence is your key to success นะคะ ความมั่นใจคือกุญแจสู่ความสำเร็จของคุณ ไพ่ใบนี้คือลางบอกเหตุที่ดีในการเริ่มต้นใหม่แห่งความสำเร็จนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ You and your loved ones are safe นะคะ คุณและคนที่คุณรักจะปลอดภัย มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตและครอบครัวของคุณ ไพ่ใบนี้ส่งข้อความถึงคุณว่าหากคุณละเลยครอบครัวของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณควรกลับไปสานสัมพันธ์กับพวกเขาอีกครั้งนะคะ ไพ่ใบนี้มีในกองที่หนึ่งด้วยนะคะ เขาอาจจะหมายถึงว่าบางท่านเนี่ยที่รู้สึกว่าทุ่มเทกับงานมากจนเกินไป ทำให้คุณไม่มีเวลากับครอบครัวเลย ก็ควรที่จะกลับไปหาพวกเขาบ้าง กลับไปสานสัมพันธ์กับพวกเขาให้มันมีคำว่าครอบครัวกลับคืนมานะคะ จะได้ไม่ต้องทิ้งห่างไป เพราะบางทีการที่เราอยู่กับงานมากจนเกินไป และเราละเลยครอบครัว เมื่อถึงเวลาที่เราต้องสูญเสียอะไรไปบางอย่าง เราอาจจะมานั่งเสียใจทีหลังก็ได้นะ ไพ่ Oracle ใบที่สามนะคะ Don't let pride get in your way นะคะ อย่าให้ความภาคภูมิใจมาขวางทางของคุณ นั่นหมายความว่าคุณต้องลดอีโก้ของตัวเองลง อย่าทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้ว ตอนนี้อุปสรรคของคุณก็คือความเย่อหยิ่งของตัวคุณเอง เป็นไปได้ว่ากองนี้ด้วยความที่เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลาย อาจจะมีบ้างในบางครั้งที่ตัวเองมีอีโก้ สูงจนไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะคะ อาจจะต้องลดลง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าไม่ได้เป็นคนมีอีโก้เลย เป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปแล้วฟังความคิดเห็นของคนอื่นได้นะคะ นั่นเป็นเรื่องที่ดีแล้วค่ะ แล้วคุณต้องท่องไว้ว่าเราจะต้องไม่ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้เปิดรับความรู้ใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ที่คนอื่นอาจจะมอบให้เรานะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing to lift sadness คำอวยพรให้หายเศร้า ถ้าเกิดว่าคนกองนี้ มีความเศร้าหรือมีความทุกข์เศร้าโศกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยปัดเป่าความเศร้าหมองให้ออกไปจากใจคุณ หากคุณเปิดมาเจอไพ่กองที่สอง ความโชคดีมาสู่คุณแล้วนะคะ และความทุกข์ความเศร้าเหล่านั้นจะหายไป ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า เปิดอาชีพที่เหมาะกับคุณกันนะคะ วันนี้จะเป็น pick a card สนุกๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะตรงหรือว่ามันจะเป็นอย่างที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ ต้องบอกเลยว่า คุณเหมาะที่จะ เป็น ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆ หรือเจ้าของกิจการนะคะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็จะเป็นกิจการที่ใหญ่ คนรู้จักเยอะนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ แล้วก็รุ่งเรืองแล้วก็รุ่งโรจน์มากๆนะคะ สาเหตุที่บอกว่าคุณเหมาะที่จะเป็น ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆ หรือว่าเจ้าของกิจการใหญ่ๆเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ มีความรับผิดชอบได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ และที่สำคัญคุณเป็นคนทุ่มเท เป็นคนที่ทำงานหนักมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่เนี่ย แต่คุณคือคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากนะคะ คุณสามารถรับผิดชอบหลายๆอย่างได้ดีจนน่าทึ่งนะคะ ดีเยี่ยมเลยนะคะ งานหนักแค่ไหน ยุ่งแค่ไหนคุณก็เอาอยู่นะคะ คุณเป็นคนที่สามารถบริหารจัดการในเรื่องของคน เรื่องของเวลา เรื่องของงาน เรื่องของอะไรต่างๆ คุณบริหารจัดการได้ดีมากๆนะคะ จนคนรอบข้างค่ะ เขาให้ความเคารพแล้วก็ยำเกรงคุณมากนะคะ คนกองนี้เป็นคนมีบารมีในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ คนกองนี้เป็นคำที่ว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่นะคะ ถ้าหากคุณไม่ได้อ่าเป็น ซี อี โอ หรือว่าเจ้าของกิจการนะคะ อาชีพอีกแบบหนึ่งก็คือ จะเป็นสายวิชาการไปเลยนะคะ อ่า เป็นสายวิชาการที่ยึดหลักความถูกต้องเป็นหลักนะคะ ถ้าผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมเนี่ย คุณจะไม่ทำเด็ดขาดนะคะ เป็นงานที่จะต้องใช้ความรู้ความสามารถนะคะ อย่างเช่นครู อาจารย์ แพทย์ ที่ปรึกษานักวิชาการนะคะ หรือว่าพวกวิทยากรนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ จะเหมาะกับคุณนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกข้าราชการระดับสูงนะคะ ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นพวกข้าราชการนะคะ คุณก็จะอยู่ในระดับบิ๊กๆเลยอะค่ะ ไม่ใช่ระดับเล็กๆ หรือระดับกลางๆ ไม่ใช่อะค่ะ ระดับคุณต้องเป็นระดับผู้นำแล้วนะคะ เนี่ยแล้วคุณเป็นคนที่สามารถทำงานหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน และสามารถบริหารจัดการเวลาได้ดีด้วยนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ ถ้าสำหรับใครนะคะที่ทำธุรกิจอยู่หรือว่าเป็นพนักงานประจำหรือทำงานเกี่ยวกับข้าราชการอยู่นะคะ เร็วๆนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าจะได้เงินเดือนเพิ่มนะคะ ในส่วนของภาคพื้นธุรกิจเนี่ยมองว่า มองว่าคุณจะสามารถทำกำไรได้ดีนะคะ ธุรกิจจะมีการพลิกฟื้นนะคะ ถ้าของใครเนี่ยธุรกิจซบเซาอยู่ตอนนี้มันจะพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ ธุรกิจจะกลับมามีความรุ่งเรืองแล้วก็รุ่งโรจน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะกลับคืนมานั่นเองนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ อาชีพสำหรับคนกองที่สามนะคะ ไม่พูดเยอะค่ะ เจ็บคอคนกองนี้ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Nothing will come of this situation นะคะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากสถานการณ์นี้ หมายความว่ายังไง หมายความว่าไม่มีอะไรให้คุณต้องกังวลใจ หากคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็ทำได้ และหากคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สองนะคะ You and your loved one are safe นะคะ ไพ่ใบนี้อีกแล้วนะ มีทั้งสามกองเลยนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าคุณและคนที่คุณรักจะปลอดภัย มีการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตและครอบครัวของคุณ ไพ่ใบนี้ส่งสัญญาณเพื่อส่งข้อความถึงคุณว่า หากคุณละเลยครอบครัวถึงเวลาแล้วที่คุณควรที่จะกลับไปสานสัมพันธ์กับพวกเขาอีกครั้ง อย่างที่บอกนะคะ คนกองนี้เป็นคนที่ทำงานหนักมาก แล้วก็มุ่งมั่นกับงานมากๆนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นอย่างมากเลย มากกว่าสองกองเลยว่าคุณจะละเลยครอบครัว คืออาจจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่ว่าด้วยงานด้วยภาระหน้าที่ของคุณนะคะ ที่อาจจะไม่สามารถปลีกเวลาหรือว่าปลีกเวลามาได้ก็น้อยมากๆนะคะ ที่จะมาให้กับครอบครัวนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าหากเคลียร์งานเสร็จแล้วเนี่ย อยากให้คุณหันมาใส่ใจกับครอบครัวบ้าง มาสานสัมพันธ์กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง เชื่อว่าพวกเขายังรอการกลับมาของคุณอยู่เสมอนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สามนะคะ Step out of your comfort zone นะคะ ก้าวออกจากขอบเขตความสะดวกสบายของคุณ เมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้แปลว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง เพราะคุณมาถูกทางแล้ว หากคุณอยากสมหวัง คุณต้องทำในสิ่งที่คุณกลัวเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณให้ได้นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังมีความกลัว อยากทำแบบเนี้ยแต่ไม่กล้าทำได้แต่คิดนะคะ บอกเลยว่าคุณกำลังคิดผิดนะ ถ้าคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องก้าวจากความกลัวอย่างที่ไพ่ได้ไกด์ไปแล้วนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน และแม่หมอเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing for the right world พรแก่โลกที่ถูกต้อง ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากให้คุณรักษาความถูกต้องไว้ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นว่ากองเนี้ยจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับการงานเนี่ย เหมาะสำหรับที่จะทำงานที่มันถูกต้องถูกศีลธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หากคุณทำอะไรที่มันถูกต้องถูกศีลธรรมอยู่แล้ว ไพ่ก็ขออวยพรให้คุณโชคดีตลอดการเดินทางของคุณตลอดสายอาชีพของคุณ และไม่สนับสนุนให้คุณทำผิดกฎหมายการทุจริตเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นจะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนเลยที่จะอยู่ข้างคุณนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ